ซุปมะเขือเป็นอาหารอีสานที่มีลักษณะคล้ายยำ รูปร่างหน้าตาจะคล้ายน้ำพริกปลาร้า เพียงแต่ใส่มะเขือลายต้มลงไป เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำพริกให้มากขึ้น รับประทานคู่กับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าก็ดี รสชาติออกไปทางเค็มและเผ็ด มีกลิ่นหอมจากปลาร้า ส่วนประกอบของซุปมะเขือก็มีเนื้อปลาช่อน หรือจะใช้เนื้อปลาอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็ต้องมีมะเขือลาย หรือภาคกลางเรียกมะเขือเปราะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆก็มีดังนี้ การทำซุปมะเขือ ก่อนอื่นต้องทำเรื่องปลาให้สุกเสียก่อน โดยเตรียมหม้อใส่น้ำตั้งไฟให้ร้อน ใส่ตะไคร้ลงไป ทิ้งไว้สักครู่ เพื่อให้ตะไคร้หอม พอน้ำเดือดใส่เนื้อปลาลงไปต้ม จะใส่มะเขือลายหรือมะเขือเปราะลงไปต้มเลยก็ได้ เติมน้ำปลาร้าต้มจนทั้งสองอย่างสุกได้ที่ ก็ตักยกขึ้น ปลาก็แกะเอาแต่เนื้อ มะเขือก็พักทิ้งไว้ น้ำต้มปลาก็อย่าทิ้งไปไหน เก็บไว้ปรุงรสได้ นำพริก หอมแดง กระเทียมไปย่างให้มีกลิ่นหอม แล้วมาแกะเปลือกออก ตำในครกให้ละเอียดให้เข้ากันดี จากนั้นก็เอาเนื้อปลาที่แกะไว้แล้วใส่ลงไปโขลก เมื่อเข้ากับพริก หอม กระเทียมดีแล้ว ก็เอามะเขือที่ต้มไว้แล้วมาโขลกรวมกัน ปรุงรสด้วยน้ำที่เหลือจากการต้มปลา เอาแต่น้ำเทลงไป เติมน้ำปลา ใส่ต้นหอม แล้วคลุกให้เข้ากัน ใส่งาคั่วป่น ก็คลุกให้เข้ากันอีกที แล้วก็ใส่หอมเป ใส่ใบสะระแหน่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักขึ้น โรยใบสะระแหน่เพื่อแต่งหน้าให้ดูสวยงามอีกที รับประทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ และผักสดๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
เมนูซุปมะเขือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเมนูลักษณะของ น้ำพริกเครื่องจิ้ม แบบชาวอีสาน อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งพอเป็นลักษณะของการกินในลักษณะน้ำพริกก็จะมีลักษณะโดดเด่นในการที่เราจะสามารถรับประทานกับผักต่างๆได้เป็นปริมาณมาก ช่วยให้เราได้คุณค่าของผักต่างๆ ทั้งในแง่ของใยอาหาร คุณค่าอาหาร และก็สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ตัวมะเขือเปราะเอง แม้จะไม่มีคุณค่าทางสารอาหารมากมายเพราะปริมาณน้ำเป็นส่วนหลักอยู่ แต่ในแง่ของใยอาหารก็ค่อนข้างจะมีมากกว่าผักอื่นอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็สามารถจะต้องใช้ในปริมาณที่มากพอสมควรในการประกอบอาหารนี้ ในแง่ของโปรตีนจะมาจากปลาช่อน ในปริมาณที่มากพอสมควรทำให้มีรสหอมอร่อยจากเนื้อปลานะคะ ซึ่งปลาช่อนนี้ก็จะเป็นปลาที่มีไขมันไม่สูงนัก เหมาะแก่การประกอบอาหารนะคะ แล้วก็มีก้าง หรือส่วนอื่นๆเนี่ยไม่มากนัก ในการประกอบอาหารซุปมะเขือนี้มีจุด พิเศษจากเมนูอื่นที่มีการใช้นะคะ งาคั่ว ซึ่ง เราคงไม่ได้คาดหวังนะคะ ไขมันชนิดที่ดีซึ่งตัวงานั้นมีอยู่นะคะ แต่เพราะเราไม่ได้ใส่ในปริมาณมาก แต่ความหอมที่จะได้จากงาคั่วนี้ก็คงเป็นส่วนเด่น ของเมนูของซุปมะเขืออันนี้นะคะ จุดที่อยากจะย้ำก็คือเรื่องของน้ำปลาร้าที่ในปรุงในอาหารอีสาน ทุก แทบทุกเมนูรวมทั้งเมนูนี้นะคะ ว่าในภูมิปัญญาเก่าเนี่ยเราประกอบด้วยปลาเกลือหรือข้าวคั่วรำก็ตามเนี่ย และหมักได้อายุเพียงพอก็จะเกิดนะคะ ลักษณะความกลมกล่อมที่สลายออกมาจากตัวเนื้อปลาตามธรรมชาติ ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ผงชูรสหรืออื่นๆมาเพิ่มเติมอีกเลย ดังนั้นก็ถ้าเราอยากจะทานอาหารอีสานให้อร่อยอย่างมีคุณภาพ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะยังหมักปลาร้าด้วยตนเองเหมือนวิธีดั้งเดิมนะคะ เพื่อรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ แต่ถ้าในยุคสมัยนี้บางท่านอาจไม่สะดวกจะต้องหาซื้อจากท้องตลาด ก็ควรจะต้องระมัดระวัง เลือกซื้อที่แน่ใจในคุณภาพนะคะ เพราะส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้การหมักปลาร้าในทางเชิงพาณิชย์ไม่ค่อยได้อายุของการหมักเท่าที่ควร ผู้ผลิตหลายแห่งจึงมีการเติมสิ่งที่เรียกว่าการชูรสนะคะเข้ามา เพิ่มเสริมเพิ่มให้ความมั่นใจคิดว่าทำให้อร่อยขึ้น แต่อันนี้อาจจะเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ เพราะว่าการที่เราชิมปลาร้าแล้วก็ไม่ทานเกินเพราะความเค็มของเฉพาะเกลือที่ทำปลาร้าเราอาจจะควบคุมได้ แต่ว่าถ้าเกิดการเติมผงชูรสต่างๆเข้าไปเนี่ยในระดับผู้ขายในท้องตลาดซึ่งเราไม่ทราบเราจะได้รับปริมาณโซเดียมส่วนเกินที่ได้จากการเติมส่วนแต่งนี้ที่ไม่ได้มีเดิมอยู่ในลักษณะปลาร้าท้องถิ่นเดิมเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งทำให้เราเสี่ยงต่อการได้โซเดียมเกิน เอ่อค่อนข้างมากค่ะ
ซุปมะเขือเมนูนี้จะมีลักษณะใกล้เคียงกับน้ำพริกปลาร้า รับประทานกับผักเยอะๆ อร่อยจริงๆ แล้วยังได้คุณค่าทางโภชนาการและใยอาหารช่วยป้องกันท้องผูกได้อีกด้วยค่ะ